สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อย วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการต่อสายไฮดรอลิกสำหรับเครื่องอัดใบอ้อยรุ่น 3200 นะครับ ก็เนื่องจากเครื่องอัดใบอ้อยรุ่น 3200 นะครับจะมีสายไฮดรอลิกมากกว่ารุ่น 2200 ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เนื่องจากว่าเครื่องอัดใบอ้อยรุ่น 3200 เนี่ยมีสเปคและออปชันที่หลากหลายกันนะครับ บางทีแม้กระทั่งคนขายเองเนี่ยก็อาจจะมีสับสนกันบ้าง ดังนั้นผมจะมาอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังนะครับว่าสายเส้นไหนคืออะไรและใช้สำหรับทำอะไรนะครับ ส่วนที่1ครับ จะเป็นสายสำหรับยืดหดขาตั้ง แล้วก็ยกวางหัวเกี่ยว ตัวสายนี้ก็จะเหมือนกับในรุ่น 1200 และ 2200 นะครับ ก็คือที่หัวสายเนี่ยจะมีวาล์วสำหรับเปิดปิด เพื่อที่จะล็อกน้ำมันในระบบ เพื่อที่จะเวลาที่เราเดินทางเนี่ยตัวหัวเกี่ยวเนี่ยจะไม่ตกนะครับ แล้วก็ที่ใกล้ๆกันที่ปั๊มไฮดรอลิกของเครื่องอัดเนี่ยก็จะมีวาล์ว2ทาง ซึ่งจะเป็นวาล์วที่เราใช้สำหรับสลับทางเดินน้ำมัน เพื่อใช้ในวงจรยืดหดขาตั้ง แล้วก็ยกวางหัวเกี่ยว ถัดมานะครับ ส่วนที่ 2 วงจรน้ำมันสำหรับใช้ในการเปิดปิดฝาท้าย ยิงก้อนอ้อยออกจากเครื่อง แล้วก็เปิดปิดพื้นใบมีด โดยวงจรนี้นะครับ ในรถส่วนใหญ่จะมี 2 สาย ซึ่งก็คือสายส่งแรงดัน ซึ่งเป็นหัวตัวผู้ และก็สายน้ำมันกับถัง ซึ่งเป็นหัวตัวเมียนะครับ แต่ในบางคันเนี่ยก็จะมีสายเส้นเล็กๆเพิ่มขึ้นมาอีก1สาย ซึ่งเป็นสาย load sensing เป็นตัวย่อ L กับ S นะครับ ก็สาย load sensing เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องต่อก็ได้นะครับ ส่วนเวลาใช้งานไอตัววงจรน้ำมันสำหรับใช้เปิดปิดฝาท้ายนะครับ เราก็ต้องทำการจ่ายน้ำมันโดยการดันก้านไฮดรอลิกเพื่อให้น้ำมันจ่ายไปที่ตัวสายไฮดรอลิกฝั่งแรงดัน จากนั้นเราจึงกดปุ่มในหน้าจอเครื่องอัด หรือไปกดปุ่มเปิดปิดฝาท้ายได้สำหรับส่วนที่3นะครับ สายล็อกล้อหลัง ในกรณีที่บางคนได้เป็นเพลาคู่ และล้อหลังเป็นล้อหลังแบบเลี้ยวอิสระ เวลาที่เดินทางไปข้างหน้านะครับ ล้อก็จะเลี้ยวตามการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาของเรา แต่ว่าเวลาถอยหลังเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องล็อกล้อให้มันตรงตลอดเวลา ไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะถอยหลังได้ตรงๆ มันก็จะเลื้อยเป็นงูไปตลอดเวลานะครับ ดังนั้นสำหรับรถที่มีออปชันนี้ก็จะมีสายไฮดรอลิกเพิ่มมาอีก1เส้น ซึ่งเป็นสายสำหรับล็อกล้อหลังคู่หลังโดยเฉพาะ โดยจะสังเกตได้ชัดๆที่ตัวหัวสายเนี่ยจะเป็นหัวสายแบบมีวาล์วเปิดปิด แล้วก็จะมีการทาสีแดงไว้ให้มันเห็นชัดเจน โดยเราจะใช้ในกรณีที่เราจะสร้างแรงดันในกรณีที่เราจะถอยหลังนะครับ เราก็ต้องสร้างแรงดันเพื่อไปดันกระบอกให้ไปยันล้อหลัง ให้มันอยู่กับที่ให้มันตั้งตรง แล้วก็ตัวสายเนี่ยในกรณีที่เราเดินทางเราก็อาจจะปิดหัวสายเพื่อล็อกน้ำมันไว้ในวงจร เพื่อให้มันล็อกล้อตรงตลอดเวลานะครับ ส่วนที่ 4 สายล็อกเบรก flywheel อันนี้ก็จะเป็น option สำหรับรถบางคันนะครับ จะเป็นสายไฮดรอลิกเส้นเล็กๆ จะสังเกตได้ว่าจะเป็นจะต่อไปยังกระบอกที่ดึงผ้าเบรกสำหรับล็อกเบรก flywheel ตัวนี้ก็จะใช้ในกรณีที่เราต้องการหยุดรถฉุกเฉิน แล้วต้องการให้ตัว flywheel เนี่ยหยุดทันที เราก็จะต่อไว้กับก้านไฮดรอลิก เพื่อที่เวลาที่รถมีปัญหา เราก็จะสามารถหยุด flywheel ปิด PTO และหยุด flywheel ได้โดยที่ไม่ต้องลงจากรถสำหรับส่วนที่ 5 นะครับจะเป็นสายเบรก ก็สำหรับบางคันที่สเปคเนี่ยมาจากอังกฤษ ก็จะอาจจะมีระบบวงจรเบรกที่เป็นไฮดรอลิก ตัวนี้ก็จะเป็นเราจะเป็นหัวต่อกับตูดแทรกเตอร์ โดยที่หัวเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆ หัวตัวเมีย แต่ไม่มีเข็มด้านในก็จะเป็นหัวตัวเมียแบบเรียบๆด้านในนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่รถที่นำเข้ามาจากยุโรปเนี่ยจะเป็นสายเบรกลม ก็จะไม่มีตัวสายเบรกไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ จะมีเฉพาะใน option ของรถทางอังกฤษ และก็ทางบางประเทศที่ใช้ระบบวงจรเบรกแบบไฮดรอลิกเป็นมาตรฐานครับ และในส่วนของสายไฮดรอลิกก็จะมีเพียงประมาณนี้ถ้าหากใครมีข้อสงสัยก็สามารถจะถามมาได้ในคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ